เอาละทุกคนกับสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้พบกับ Pixel นะครับสำหรับ Pixel วันนี้ครับผมจะเกริ่นในส่วนของคอนเทนต์นะครับที่ทางตัว Pixel เนี่ยได้ปล่อยคลิป spoil นะครับออกมาใน chapter ที่ สอง ว่าจะมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ และฟีเจอร์อะไรนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นเกม Pixel และราคาของ Pixel เนี่ยมีโอกาสขึ้นไป หนึ่ง ดอลลาร์ครับและมีโอกาสอย่างไรครับจากข้อมูลนะครับผมจะเอาข้อมูลนั้นนำมาพูดให้กับเพื่อนๆฟังในการที่จะให้ราคาของ Pixel นะครับในกระดานเทรดเนี่ยเป็นไปได้และมีความเป็นไปได้ที่สุดนะครับในการที่จะทำให้ราคาเนี่ยขึ้นไปอยู่ที่ สามสิบห้า บาทหรือ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับมีความเป็นไปได้อย่างไรเรามาดูในคลิป spoil ของ Pixel ในวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูข้อมูลทั้งหมดนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในอีก สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าครับที่จะมีฟีเจอร์ใหม่ วันนี้ใครชอบหรือไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม รับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BL Gamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองเราจะสามารถหาได้จาก quest board นั่นเองครับซึ่ง quest board นะครับถ้าใครนะเล่นเมื่อวานนะครับในวันที่ ยี่สิบ เนี่ยในวันที่ ยี่สิบ เดือนสองนะครับเขาได้ทำการปรับให้มีการ drop เหรียญพิกเซลเนี่ยน้อยลงมากๆนะครับซึ่งคนที่ได้เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ สองถึงสี่ เหรียญนะประมาณนี้นะครับที่มันจะ drop ให้นะแต่วันนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนมาใหม่ว่าเหรียญพิกเซลเนี่ยจะ drop ง่ายขึ้นนั่นเองครับแต่จะใช้ในส่วนของโกเนี่ยเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมในส่วนของโกเนาะเพราะว่าเราจะต้องเอาโกเนี่ยมาทำการซื้อของมาทำการไปปลูกต่างๆนะครับ craft ของต่างๆเนี่ยเพื่อให้เกิดในตัวของเหรียญพิกเซลขึ้นมานั่นเองครับเพื่อนๆเอาละข้อมูลนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างผมจะพาเพื่อนไปดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นจากการอัปเดตขึ้นมาใหม่ครับในหัวข้อต่างๆนะครับที่ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูว่าเหรียญพิกเซลเนี่ยมีโอกาสราคาขึ้นได้อย่างไรครับหัวข้อที่หนึ่งนะครับผมจะพูดก็คือว่ามีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็คือจำนวนผู้เล่นทั้งหมด ไอ ดี นะครับที่เกิดในเกม Pixel เนี่ยจำนวนทั้งหมดก็คือ สองแสนหกหมื่นสี่พัน ไอ ดี โอ้โหเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับในการเปิดมา หนึ่ง ปีนะและเข้าปีที่สองก็คือ chapter ที่สองเนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับก็คือสองสัปดาห์นี้เนี่ยเขาเนี่ยจะทำการนะครับปรับเปลี่ยนและก็ทดลองนะครับรายได้ของ Text Board หรือว่า Board Quest ที่จะได้รับเหรียญพิกเซลนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับว่าให้เกิดความสมดุลนะครับว่าหนึ่งวันเนี่ยเราจะสามารถหาพิกเซลได้อยู่ประมาณเท่าไหร่และมันจะยากจะง่ายเนี่ยขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนะครับเขาก็จะปรับเปลี่ยนว่า อาจจะมีการ drop เยอะนะครับบางวันและก็บางวันอาจจะมีการ drop น้อยอะไรแบบนี้นะครับขึ้นอยู่กับความสมดุลที่เขาจะปล่อยเหรียญให้กับเราเล่นนะครับสำหรับผู้เล่นเกม Pixel เนาะอันนี้ก็จะเป็นโอกาสหนึ่งก็คือบางวันเนี่ยโอกาสที่เราจะได้รับเหรียญ Pixel เนี่ยบางวันอาจจะเยอะบางวันอาจจะน้อยนะครับประมาณนี้นะทุกคนนะและนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีการปล่อยนะครับเนื้อเรื่องภายในเกมครับเอาล่ะเนื้อเรื่องภายในเกมเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับก็คือเนื้อเรื่องใหม่เนี่ยก็คือจะพูดในส่วนของ เอ เอ็ม เอ ก็คือมีเรื่องอะไรบ้างครับ เอ เอ็ม เอ นะหนึ่งก็คือรายได้ของ Pixel เนี่ยเราจะได้อยู่ประมาณเท่าไหร่และเขาจะบอกรายละเอียดทั้งหมดใน เอ เอ็ม เอ นะครับสองก็คือฟีเจอร์ใหม่เนี่ยในเรื่องของ ไทม์ไลน์นะครับก็จะบอกด้วยว่ามาวันที่เท่าไหร่ของสัปดาห์นี้นะครับผมก็จะมีเรื่องของฟีเจอร์ใหม่ที่ผมพูดนะครับก็จะมีเรื่องอะไรก็คือสัตว์เลี้ยงครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะเข้าภายในสัปดาห์นี้นะครับจากทางแอดมิน Discord เนี่ยได้ประกาศอัปเดตมานะครับสัตว์เลี้ยงจะเข้ามาแล้วนะทุกคนและนะครับเนื้อเรื่องที่จะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับอีก สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยในเรื่องของ land นั่นเองครับเราเนี่ยจะเห็นว่าจะมี land นะครับส่วนตัวของแต่ละคนอยู่แล้วนะครับที่เราซื้อกันหนึ่งร้อยเบอร์รี่สมัยก่อนนะเออสมัยช่วงเราเข้าแรกๆนะครับก็คือ MySpec ตรงนี้นะครับก็เราสามารถเข้าไปได้นะครับณปัจจุบันนะและเขาเนี่ยจะปรับเปลี่ยนใหม่นะครับก็คือว่าให้เราเนี่ยสามารถนะครับขยาย map ตรงนี้ได้นะครับโดยจะใช้เหรียญพิกเซลครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องหลักการ burn นะครับ burn เหรียญและเหรียญพิกเซลเนี่ยก็จะเกิดการใช้งานนั่นเองทุกคนอืมพิกเซลเนี่ยถือว่าเป็นเหรียญขึ้นกระดานเทรดที่ค่อนข้างดีนะเปิดมาแผนแรกเนี่ยฟีเจอร์ใหม่ก็มานะครับฟีเจอร์ใหม่ก็มาโดยการนำเหรียญพิกเซลเนี่ยเข้ามาใช้งานครับสิ่งที่จะต่อมานะครับจะเกิดขึ้นในอีก สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าก็คืออุตสาหกรรมใหม่ครับอ่าอุตสาหกรรมอะไรเดี๋ยวเราไปดูในคลิป spoil นั่นเองครับแล้วก็การรวบรวมทรัพยากรใหม่ๆนะครับอาจจะมีพืชผล seed เมล็ดพันธุ์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นและมีการอัปเกรดด้วยนะครับอัปเกรดขวานเนาะและจากนั้นนะครับก็จะมีในส่วนของบ้านกิวเอาล่ะเราไปดูคลิป spoil กันเลยครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในอีก สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าครับนี่ไงคำถามเต็มหัวเลยครับเกี่ยวกับเหรียญพิกเซลอืมมา เรามาดูครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นมีอะไรกันบ้างอ่ะ Binance Pixel นะครับ Pay อันนี้เริ่มจากการเพาะปลูกธรรมดาของเราครับ มีอะไรนะจับผีช่วยกันนะครับผมอ่ะผมก็จะจับผีช่วยนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้ก็คือเก็บไข่อันนี้เก็บหัวใจเอ้ย นี่ก็จะเป็นแผลแรกนะครับที่เราเห็นแล้วนะ สัตว์เลี้ยงมาจริงๆนะครับ ตามความคาดหมายนะก็คืออย่างที่ผมบอกนะสัปดาห์นี้นะครับจะมีฟีเจอร์ใหม่ก็คือเรื่องของสัตว์เลี้ยงจะเข้านะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดต่างๆเนี่ยว่าสัตว์เลี้ยงทำอะไรเนี่ยก็คืออยู่ที่งาน เอ เอ็ม เอ นะครับคืนนี้ก็คือวันพุธกับวันพฤหัสนะครับเขาก็จะ พูดถึงรายละเอียดนะครับว่าตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะทำอะไรได้บ้าง อย่างที่ให้ผมคาดเดานะครับ สัตว์เลี้ยงเนี่ยหนึ่งอาจจะเป็นตัวที่จะช่วยเพิ่มช่องกระเป๋าหรือเปล่านะครับ เพราะว่าช่องกระเป๋าของพวกเราเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะ หลังจากที่เราได้ทำ quest board เพื่อหาเหรียญพิกเซลนะครับ ค่อนข้างที่จะจะอัดทรัพยากรหลายชนิดมากขึ้น เพราะว่า quest board เนี่ยมันทรัพยากรในการออก quest board เนี่ยที่เราจะไปส่ง quest นะครับ มันค่อนข้างหลายชนิดเหมือนกัน ถ้ายิ่งเรามีช่องกระเป๋าเยอะนะครับ เราก็จะเก็บสัมภาระของเราเนี่ยได้เยอะมากขึ้นนะครับ มันก็จะสะดวกสบายใช่ไหมเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องไปฝากคลัง เราก็จะไม่ต้องจำเป็นต้องไปร้านค้านะครับ เพื่อขายของออกเพื่อเอาช่องว่างในตัวของเรานะครับ ให้มันว่างอะเนาะ แต่ถ้าสัตว์เลี้ยงมันช่วยนะครับ ผมว่าน่าจะมีประโยชน์นะ ถ้ามีสัตว์เลี้ยงแล้วเพิ่มช่องว่างนะครับ เหมือนกับเราเติม วี ไอ พี อ่ะ มันก็จะเพิ่มช่องว่างในกระเป๋าของเราใช่ไหมสองนะครับ ในตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ย อย่างที่ผมคาดเดานะ อันนี้ก็คือคาดเดาไม่มีข้อมูลอ้างอิงนะเพื่อนๆนะ ข้อมูลอ้างอิงเนี่ยเราเข้าไปดูในงาน เอ เอ็ม เอ นะครับ ถ้าให้คาดเดานะผมว่าถ้ามีในส่วนของ dungeon อ่า เพราะว่ามันมี dungeon อยู่นะครับ dungeon ที่เขาจะเอาลงมา ถ้าเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยไปต่อสู้ด้วยอาจจะเป็นไปได้ อืม อาจจะเป็นไปได้ เอาล่ะสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ อ่ะ เรา spoil ไปนิดนึง เราไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวข้อมูลมันคลาดเคลื่อนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เจาะจงหรืออ้างอิงข้อมูล อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้ก็คือการหาพิกเซลนะครับ ถ้าเราดูจริงๆนะ อันนี้ก็ spoil แบบคร่าวๆเลยนะครับผม ถ้าเราดูนะตรงนี้นะ Popberry ห้าคูณนะครับ หรือ ห้า เอ็กซ์ นะ ก็คือใช้ ห้า Popberry เนี่ย ได้หนึ่งพิกเซล อันนี้ดี แต่ถ้าเรามาดูตรงกลางนะครับ ถ้ามันเป็นตัวเลขนี้จริงๆนะ ถ้ามีการปรับเปลี่ยน quest board นะครับ <laughs> นี่อึ้งเลยนะ ก็คือต้องใช้แครอทนะครับ หนึ่งร้อย ถึงจะได้ หนึ่ง พิกเซล โอ้โห ถ้ามันเกิดอย่างนี้จริงนะ ภายในสัปดาห์นี้ที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ เรื่องของการได้รับพิกเซลใน quest board เนี่ย ผมบอกว่าอึ้งเลยนะครับ นี่มันเยอะเกิน ปกติมันจะอยู่ประมาณ สิบ ใช่ไหมอ่า ถ้าสมมุติว่าแครอทนะครับ จะประมาณ สิบ สิบ ก้อนเพื่อรี quest board นะ แล้วถ้าเรามาดูตรงฝั่งขวานะครับ โอ้โห ฟักทองม่วง บ้าเอ้ย ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ ลูกได้หนึ่ง โคตรเอาเลยครับ ของพวกนี้เนี่ยมันจะแพงขนาดไหน อ่ะ ถ้าเราดูแบบ spoil spoil แบบนี้นะ คือปกติเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ quest board เนี่ยมันจะชอบมีแครอทแล้วก็ป๊อปเบอรี่นะครับ แล้วก็ฟักทองม่วงเนี่ยมีประจำเลยนะครับสำหรับ quest board นะ ก็ของพวกนี้เนี่ยคิดว่าในอนาคตยิ่งจะมีราคามากๆนะครับ เพราะว่าการล่าเหรียญพิกเซลเนี่ยมันจะยากมากขึ้น และก็ต้องส่ง quest ได้เยอะมากขึ้นเพื่อจะสุ่มได้หนึ่งเหรียญต่อวันอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะ เราไปดูต่อ อัปเกรดนะครับ อัปเกรดฟาร์มของคุณ อ่ะ อัปเกรดฟาร์มของคุณเดียวครับ อ่ะ เราดีกลับก่อน เขาบอกว่าอัปเกรดนะครับ ฟาร์มของเราก็คือทุกคนเนี่ยมันจะมีฟาร์มของใครของมันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราดูจากตัวเกมนะ จากนั้นนะครับที่เราเห็นกันจริงๆเนี่ย เราดูตรงนี้นะครับ มันใช้ เก้าร้อย พิกเซล นั่นก็แสดงว่านะครับ ในการอัปเกรด land เนี่ย โอ้โห ใช้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน ใช้ เก้าร้อย พิกเซลครับในการอัปเกรดเพื่อให้มันมีพื้นที่ที่ใหญ่มากขึ้น โอ้เยอะว่านี่คือการ burn ที่ดีครับและทำให้ตัวราคาเหรียญพิกเซลนะ ราคาขึ้นแน่นอนครับอันนี้ก็คือการ burn เหรียญที่ดีมากๆครับถือว่าเป็นเกม NFT ที่วางแผนระบบมาและใช้เหรียญที่เปิดตัวในกระดานเทรด เพื่อที่จะเอาเหรียญเนี่ยมาใช้งานได้จริงในตัวเกมนะครับอันนี้ดีนี่ยกยกนิ้วโป้งให้เลยนะครับนี่ดีมากๆทำให้ผู้เล่นเนี่ยอืมอิ่มเอมถ้าได้เห็นแบบนี้นะครับภาพแบบนี้นะโอ้โหขยาย land เป็น land ใหญ่นะครับใช้เก้าร้อยพิกเซลนะเหมือนจะใบมาเลยนะอันนี้ Mint Pet นะครับ Mint Pet เนี่ยระบบสัตว์เลี้ยงเข้ามาแล้วอ่า Mint Pet เนี่ยเราจะเห็นว่าเหมือนมันจะอยู่ในแคปซูลนะครับทุกคนเห็นไหม เป็นแคปซูลม่วงนะอันนี้อยู่ในห้องแลบนะทุกคนใครไม่เคยเห็นนะครับเราสามารถเข้าไปดูในอ่าห้องแลบสัตว์เลี้ยงได้นะครับก็จะมีแบบแคปซูลแบบนี้แหละก็จะ ถ้าให้เดานะครับผมมองว่าน่าจะกดเข้าไปในตู้แล้วก็อาจจะไปสุ่มกาชาหรือเปล่าหรือเราต้องไปซื้อไข่อะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูใน เอ็ม เอ นะครับข้อมูลนี้อ่าถ้าเราฟักออกมาดูเลยโอ้โห ฟักออกมานี่สัตว์เลี้ยงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอดูน้อนหน่อยนี่นะครับ สัตว์เลี้ยงนะใครอยากได้ตัวไหนนะครับก็ดูเอาว่าตัวไหนที่ตรงกับโฉลกของเรานะว่าไปทำมาหากินกับเราเนี่ยเงินทองมันจะไหลมาขนาดไหนนะครับก็ดูเอาได้นะครับผมนี่มีแต่ตัวแบบสวยๆทั้งนั้นนะ โอเคครับต่อมาก็คือเป็นเรื่องของจอยกิลก็คือเข้าร่วมกิลนะครับใครที่ยังไม่มีกิลนะเอ้ยเดี๋ยวอันนี้คือบ้านกิลนะทุกคน นี่ไงมาแล้วครับระบบบ้านกิลอย่างที่ผมพูดนะครับเขาจะมีการอัปเกรดอ่าเขาจะมีการอัปเดตนะครับอีก สองถึงสาม สัปดาห์ณปัจจุบันที่ผมทำคลิปนะครับผมทำคลิปเนี่ยในวันที่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะทุกคนก็นับไปอีก สองถึงสาม สัปดาห์นะครับก็จะมีการอัปเกรดในเรื่องของบ้านกิลเข้ามาครับนี่คือระบบนี้นะอ่าถ้าเราเดินเข้าไปนะครับปิ๊บอืมนี่ บ้านกิล Member of All นี่ก็คือเราสามารถไปทำฟาร์มที่กิลได้นะครับอ่าทำฟาร์มที่กิลนะครับเหมือนจะได้เมล็ดพันธุ์ในกิลนะก็จะมีแบบกิจกรรม อ่าเมล็ดพันธุ์สำหรับคนในกิลนะครับถ้าใครไม่มีกิลก็อาจจะไม่ได้เมล็ดพันธุ์นี้นะอาจจะเป็นไปได้นะครับนั่นก็แสดงว่า ระบบกิลเนี่ยค่อนข้างสำคัญและอ่าเราก็จะได้แบบว่ามีการสื่อสารหรือ community ในกิลนะครับก็ถ้าเป็นคนไทยใช่ไหมก็ไทยแลนด์นะครับกิล Thailand Community อ่า กิล Pixel Thailand นะครับก็ไม่รู้ว่าเปิดรับสมัครหรือไม่รับสมัครนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็พยายามไปเช็คดูนะครับใครที่ยังไม่มีกิลเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับไปเช็คที่ตัวของ dashboard นะครับให้เรากดไปที่ dashboard นะตรงนี้นะครับแล้วเราให้ไปเช็คกิลนะว่าเราเนี่ยอยู่กิลอะไรนะครับอ่ะพอเราเข้าไปอย่างนี้นะทุกคนนะเราสามารถเข้าร่วมกิลนะครับนี่เห็นไหมกิลนะครับตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยผมอยู่กิลใครก็ไม่รู้นะครับน่าจะเป็นคนไทยนะ Pixel Thailand นะครับตรงนี้นะผมขอเข้าไปในกิลตั้งแต่นานแล้วนะครับถือว่านานแล้วนะถือว่านานแล้วนะอ่ามาสามารถเข้าร่วมกิลด้วยกันได้นะครับเพราะว่าเกมนี้คนไทยก็ถือว่ากำลังเล่นนะกำลังเริ่มเล่นเยอะและณปัจจุบันตั้งแต่พวกเราเอ่อตั้งแต่พวกตั้งแต่ผมเล่นเนี่ยคนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอยู่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เนี่ยแต่ว่าณปัจจุบันผมว่าน่าจะ ประมาณ หนึ่งพัน ขึ้นและอ่ะ หนึ่งพัน up เนี่ยประมาณนี้นะครับ เกมมันค่อนข้างถูกอ่ากาวเยอะพอสมควรนะครับสำหรับเกมนี้เนาะใครที่อยากจะสร้างกิลด์นะครับ ก็ create สร้างกิลด์ได้นะทุกคนนะตรงนี้นะครับ แล้วแต่เรานะอ่าใครอยากมีเพื่อนนะครับ หาเพื่อนก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ หรือถ้าเราอยากจะเข้าไปดูกิลด์ตัวเองว่ากิลด์ตัวเองเนี่ยมีใครบ้างนะครับ ก็มาดูตรงนี้ได้นะครับทุกคนนี่เห็นไหมแต่ระบบกิลด์เนี่ยจะถูกอัปเกรดมานะครับ ก็คืออีก สองถึงสาม สัปดาห์อะไรแบบนี้ประมาณนี้ครับ เราไปดูเนื้อหาต่อมาครับ นี่ก็คือการ level up ทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว level up มีการอัปเกรดขวานตีบวกขวานด้วยครับ นี่มันคือขวานตัดไม้ของเราครับผม ต้องตีบวกอัปเกรดเอ้ยเดี๋ยวเป็นสีทองด้วยเหรอ <laughs> มีขวานทองด้วย มึงเอาจะเอาไปตีอะไรวะเนี่ย ขวานทอง เดี๋ยวมีขวานเขียวด้วยครับ อันนี้เนี่ยถามว่ามันคือโหมดอะไรใช่ไหมครับ ผมมองว่าน่าจะเป็นกิจกรรมที่เขาบอกว่าอีก สองถึงสาม สัปดาห์จะเปิดอุตสาหกรรมใหม่ งั้นก็แสดงว่าอุตสาหกรรมใหม่เนี่ยที่จะเปิดนะครับ น่าจะไปหาวัตถุดิบที่เกี่ยวกับชนิดขวานนะครับ อาจจะต้องใช้ขวานสีเขียวไปฟาร์มตรงนี้ อาจจะใช้ขวานสีทองไปฟาร์มอันนี้นะครับ แล้วก็รวบรวมทรัพยากรแล้วมา craft ในอุตสาหกรรมใหม่ ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีการตีบวกอุปกรณ์ด้วยนะ หรือเป็นการฟันมอนหรือเปล่า <laughs> โอ้อันนี้มัน อันนี้สนุก อันนี้สนุก อันนี้ดีครับ มีอะไรใหม่ๆขึ้นมาด้วยนะ ผมอยากรู้ข้อมูลมากอะตอนนี้นะ ก็น่าจะต้องรอดู เอ เอ็ม เอ เสร็จนะครับ อีก สอง วัน เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันรายละเอียดทั้งหมดว่า เอ๊ะ เขาให้ข้อมูลอะไรเรามาบ้างนะ เอาละนี่คืออะไร Pixel นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นอาคารนะครับ อาคารเนี่ยตุอยู่ตรงไหนใช่ไหม Pixel เอช คิว นะครับ ถ้าเราเดินเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นห้องแบบนี้เลยนะครับ ห้องตัวนี้เนี่ยอย่างที่อัปเกรดมานะ นี่นี่นี่ตรงนี้นะครับ แต่เรายังเข้าไม่ได้นะ ต้องรอการอัปเกรดนะครับ นี่เห็นไหม เขาก็บอกว่า maintenance service อยู่นะครับ ก็คือปิดปรับปรุงอยู่เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มันคือห้องอะไรนะครับ ปึ๊บ มีการเข้าไปแล้ว อื้อหือเดี๋ยว เป็น dungeon ใหม่ โอ้โห น่าจะเป็นที่ฟาร์มมอนหรือเปล่านะครับ มีจระเข้อยู่ในน้ำด้วยนะทุกคน <laughs> อันนี้คือตัวอะไรเนี่ย งูหรือเปล่า งู งูปลานะ เอ้ย เป็นป่าเมซอนหรือเปล่านะครับ เออ อันนี้ก็เหมือนมีต้นมะพร้าวใช่ไหม เออวะ นี่จะเป็น dungeon ใหม่นะครับ อันนี้เป็นสนามฟุตบอล โอเค ตอนนี้เข้ามาใน carnival นะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมโมฆะนะครับ แล้ว เอ้ย เลี้ยงวัว อันนี้คือตีฟักทอง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ เดี๋ยว อันนี้เป็นพืชใหม่ทุกคน พืชใหม่อ่ะมีสีม่วงแล้วก็มีสีเขียว ดอกสีเขียวครับ อันนี้น่าสนใจ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเขาใบ้มาให้เลยนะ ดูเสื้อของอ่ะตัวละครดิ มันเป็นสีแบบ สีม่วงๆใช่ไหมสีม่วงๆออกน้ำเงินนะครับ น้ำเงินเข้มเนี่ย แล้วก็มีสีเขียวอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย เอาล่ะ ตรงนี้เนี่ย ถ้าให้ดูจริงๆนะครับ น่าจะเป็นพื้นที่เพาะปลูกสำหรับที่นี่เลย เพราะว่าถ้าเราดูพื้นที่ตรงนี้นะ มันเป็นสีม่วงใช่ปะ แต่ถ้าแลนม่วงเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นมีพื้นที่แบบนี้เลยนะครับ ผมมองว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นดันเฉพาะ แล้วมาปลูกเฉพาะตรงนี้นะครับ มาปลูกเฉพาะพืชตรงนี้โดยเฉพาะเลยนะ ถ้าเราสังเกตตรงนี้นะครับ มันก็จะมีพืชแบบหัวเขียวใช่ปะหัวเขียวลำต้นม่วงนะครับ นี่น่าสนใจน่าสนใจ ดันนี้น่าจะเป็นดันดันสำหรับปลูกพืชเฉพาะตรงนี้หรือเปล่านะครับ เอาล่ะ เออ มีมีแบบเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คืออะไร อันนี้เตาเผาใหม่ทุกคน เป็นเตาคราฟใหม่ครับ น่าจะเป็นคราฟอุปกรณ์หรือเปล่า แต่ใช้แร่ของไอรอนนิดครับ นี่เป็นเหมืองอุตสาหกรรมใหม่นะครับ นี่เป็นเหมืองอุตสาหกรรมใหม่นะทุกคน อันนี้น่าสนใจ อ่ะ ทุกคนเริ่มเข้าไปที่คาร์นิวัลแล้ว แสดงว่ากิจกรรมตั๋วคาร์นิวัลนะครับ ผมมองว่าจะกลับมาอีกครั้งนะครับ ในอีก สองถึงสามสัปดาห์แน่ อันนี้ไม่ใช่กาวให้กับเพื่อนๆดูนะครับ เอาข้อมูลที่ทางตัวเกมเนี่ยเปิดเผยณช่วงเริ่มต้นให้กับเรานะครับ แต่ข้อมูลอ้างอิงแบบเชิงลึกจริงๆเนี่ยต้องรอไปฟังจาก เอ เอ็ม เอ คืนนี้นะครับว่าข้อมูลหลักๆที่เขาปล่อยเนี่ยเขาบอกแค่หัวข้อมาแล้วก็ปล่อยคลิปมาให้กับเราดูครับ แต่ถ้ารายละเอียดข้างในเนี่ยต้องรอไปดู เอ เอ็ม เอ กันละกันครับ ใครชอบยังไงครับในการวิเคราะห์แล้วก็ดูสปอยนะครับของเกม Pixel ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ